สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ เบิ่งเขากับหยัง อ๋อ เสียงมีดกัน เขาเล่มอันกลางมื้อเช้านี่บ่
แม่น
<laughs> เขากับขั่วแมง หมกหน่อไม้ แจ่ว ตำข้าวปุ้น
แม่น
โอ้ ข้อยเลยลืม ตำข้าวปุ้น ข้าวกับยายสมควรมานี่ ตำเองนะนี่ อันนี้ตำเอง
เดี๋ยวกินข้าวพี่น้อง
นี่ พิมพ์มันคือเปิดเพลงถืกจังหวะเลยว่ะ
<laughs> กินข้าวเด้อ กินข้าวนำยายเด้อ แมงกิซ้อนอันนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็ไอ้ตำบักอัน
แมงกิซ้อนนี่นะ
อ๋อ ใช่ แมงกิซ้อนนี่มันมักหม่นอิหยังไง หม่นตมบ่
หม่นขี้ดินนั่นละ
เข้าไปหาอยู่วังจังใดยาย
อันนี้มันก็ไถนาก็ได้
คือจังยาม
ยามแล้งนี่เขาไปเหยียบเอาอยู่นำอันท่าห้วย ท่าดินทรายรองห้วย
อ๋อ ข้อยเลยว่ามัน เออ ข้อยก็ลืมว่า
แต่
เฮาไถนาหูตอนนั้นนะ
เขานั่นนี่มันพาไปหานะ เอาลงห้วยนะ วิดวิดน้ำมันไปเหยียบไปเหยียบเหยียบเหยียบมันก็โพนขึ้นโพนขึ้น
จักหน่อยกับแมงขนุนเนาะ แมงกินูน
แม่งขนุนมาเลย ตอนไฟเลยได้เมื่อคืนนี้
บ่โดน บ่โดน สิพาไปไต่แมงขนุน กับข้าวยายเที่ยงนี้ อิ่มแล้วไง
แจ่วก็แซ่บแซ่บ แจ่วบอง
กินข้าว กินข้าวแล้วก็พาน้องไปเล่นวัดเด้อ เป็นได
เผ็ด
อ๋อ ข้อยละว่าพอดี
ก็สิแม่นน่ะเจ้าข้อย
ข้อยละว่าพอดีเด้นี่ กูเจ๋งเลิกโรงเรียนมานี่บ่เหลือเด้นี่
สมเขาอันนั้น เขาเป็นเด็กน้อย เขามักสุก
แม่น
โอ้ ข้อยสิได้ไปต้มน้ำร้อน ต้มนมกินแล้วมื้อนี้
เบิ่งเดี๋ยวข้อยไปต้มให้
มาเขา
นี่ ยายเมื่อเช้านี้พาไปตลาดได้หยังเนี่ย เออ
ชุดชั้นในพี่น้อง บ่อยากโชว์ดอก ชุดชั้นใน
ข้างได้กางเกง ซื้อกางเกงให้ยายเวลาเดินทางไปไหนมาไหนจะได้คล่องตัวนะ
มื้ออื่นนี่ล่ะสิได้ไป โอ้
นั่น ไปอัน
ไปนา
ใส่ไปนาไปไฮ่ บาดนี้ก็บ่ต้องอันนี้เด้อ ไปไฮ่ไปสวนก็ใส่กางเกง
ใส่กางเกงนะ
ไม่ต้อง บ่ต้อง
มันใส่ น้ำต้องบ่เกาะแข้ง
บ่ ใส่สิ้นมันหุบพุ้นหุบพี้ คือผู้เฒ่าอะ
โอ้ ตอนนี้เป็นสาวเลยเนาะ
อ๋อ ตอนนี้เป็นสาวแล้ว
นั่งอยู่ก่อน
ไม่ เวลาไปไหนมาไหนจะได้คล่องตัว มันก็คล่องตัวกว่าเราใส่ผ้าถุงนะยาย เพราะว่าเราใส่ผ้าถุงเนี่ย มันสิหลุด มันสิหลุด มันหุบหน้าหุบหลัง ไหน สีอันข้อยเลือกให้เด้ สีข้อยเลือกเมื่อเช้านี้ มันสิเข้ากันบ่กับสียาย ข้อยเลือกเมื่อเช้านี้เด้ เอาถ้วยแก้วยับก่อน ข้อยเลือกสีนี้ สวยไหมทุกคน นี่จะเป็นสี โอ้ย สิเป็นสี คันว่าน้ำตาลกับ แม่นบ่ มันสิเป็น
สีน้ำตาลนะ
สีน้ำตาลเนาะ กับสีม่วง กับสีม่วง ข้อยเลือกงามบ่พี่น้อง สีน้ำตาลกับสีม่วง ข้อยเลือกเมื่อเช้านี้สองสี ให้ยาย เพราะว่าถ้าเป็นสีดำมันก็ มันใส่ได้ทุกหลายๆ โอกาส แต่ว่ามันไม่สวย
เสียดายแต่
เออ มันบ่งาม
มันเขามากินบ่บักอันนี้
เออ มันบ่เข้ามาบ่
เอา
นี่ เลือกสองสี มันจะเป็นกางเกงคล้ายๆ คล้ายๆ กับที่ยายใส่นั่นแหละ ทรงเดียวกัน แบบเดียวกัน ทรงเดียวกันแบบเดียวกันเป๊ะเลย
เอาติ๊บของมานำอยู่บ่เธอ มึงให้หมากินเบิดแล้ว ป๊าด
อยากกินของหวานกะกินนม กินนมเพื่อมีประโยชน์
กินนมนี่นะพี่น้องเอ้ย
จะมีประโยชน์
กินนม กินนมจากแก้วได้เนี่ย
เออ กินนมจากแก้ว
นมนี่นะเบิดละ ไปซื้ออันนี้อยู่นม
เออ เดี๋ยวเฮาลงไปซื้อเอามื้อ เอ้ย มื้อนี้เฮาก็บ่ได้ลงไปเนาะ ค่ำๆ เฮาจั่งลงไปก็ได้ อยากไปซื้อขี้ดินมาอันนั้นพร้อม ดินมาปลูกอันดอกไม้มื้อเช้านี่ลืม เมื่อเช้านี่ลืม
ก็มันจะซื้อเอา ซื้อเอา อยู่ไสมีเขาขายอยู่บ่
มี ข้อยลืมมื้อเช้านี่ ซื้อเอามาไว้ปลูก แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปไลฟ์สดอยู่ ในห้องเพราะว่าตรงนี้มันร้อน
ใช่ เก็บ
มันร้อนแล้วก็มันยุงพร้อม มันยุงเลยนะ ทีแรกค่อยว่าจะไลฟ์สดที่บ้าน เขาก็โอ้สงสัยยายไม่มีเพื่อน เดี๋ยวจะลงมาไลฟ์สดเป็นเพื่อนยาย แล้วกินอันนี้ก่อน คือจะมาหอมแท้ละฮะ
ชิมบ่
บ่ มันหอม อ๋อ แกชงใส่เนสวิต้านี่เอง
เออ
รสข้าวโพดมันหอม มันหอมกลิ่นข้าวโพด
บอกความปนี้นมมันนี่กับอันนี้ละอยู่ได้
เออ ปาดฮ้อน
มันบ่เป็นนั่นหรอกมันอยากให้เสียมฮ้อนนี่กินได้ กระทันหัน
แล้วก็มันอิ่ม อิ่มได้สักพักหนึ่ง ถ้าเราหิวเราก็ชงเสียบปลั๊กน้ำร้อนกินอีก
ใช่
เพราะบางทีเหนื่อย ถ้าเหนื่อยมากๆนี่ มันสิบ่อยากกินข้าวเด้
แม่น เมื่อยมันสิเป็นลมก่อนน่ะเนี่ย
เออ มันสิบ่อยากปานใดข้าวเนี่ย นี่ยายไปเอาแก้วไปแช่แล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเข้าไปไลฟ์ข้างใน มันร้อน ฮ้อนแฮง ร้อนมากๆ ว่าจะปลูก ค่อยว่าจะปลูกพริกยาย เขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้มันร่มกว่านี้ก่อน ถ้าให้มันฮ่มกว่านี้ก่อน ว่าเป็นหยังดอกเจ้าของ
ตามจริงอ่ะ อันนี้กินบักพริกกับต้นใหญ่ๆนี่ได้เหมือนซ้ำ
เออ เอาบ่ แบ่ง โอ้ ของเจ้ายังปลูกบ่ได้ จักสิท่านเอามาปลูกใส่ เดี๋ยวเขาก็ราดซีเมนต์นี่ ปลูกใส่กระถางบ่แม่
ปลูกกระถางกับคุณนะ บ่ต้องปลูกอ่ะ ตัวซื้อมาสักถุง
สอง ซื้อมาสองถุง เมื่อเช้านี้ซื้อพริกมาสองถุงนะ เดี๋ยวเอามาปลูก แล้วก็ซื้อต้นผักหวานมาสามต้น
มันอันนี้ก็แข็งแรงพุ่นนะจังซี่
เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ร้อนมาก